รู้หรือเปล่า ระยะห่างบอกอะไรเราได้มากกว่าที่คิด ยกตัวอย่างเช่น เรือดำน้ำที่อยู่ใต้ทะเล กับค้างคาวที่อยู่ส่วนลึกภายในถ้ำสองสิ่งนี้มีบางอย่างที่เหมือนกัน คืออยู่ในที่มืดเกินกว่าจะใช้สายตาหรือกล้องในการมองเห็นได้ แล้วจะทำยังไงไม่ให้เรือดำน้ำพุ่งชนทุกอย่างที่ขวางหน้า บวกกับช่วยเจ้าค้างคาวไม่ให้อดตายเพราะหาเหยื่อไม่เจอ โดยทั้งคู่มีความสามารถที่คล้ายคลึงกันอยู่หนึ่งอย่าง คือการส่งและรับเสียงสะท้อนที่กระทบกับวัตถุทำให้สามารถระบุระยะห่างของสิ่งต่างๆ ได้นั่นเอง แน่นอนว่าแถวนี้ไม่มีเรือดำน้ำให้เราได้ลองใช้งาน ส่วนเจ้าค้างคาวก็คงจะไม่เหมาะที่เราจะไปยุ่งกับมันซี้ซั้ว แต่ว่าเรามีเซ็นเซอร์อยู่ตัวหนึ่งซึ่งมีความสามารถนี้เหมือนกันกับเรือดำน้ำกับเจ้าค้างคาวเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปทำความรู้จักกับเจ้าเซ็นเซอร์นี้กันเลยดีกว่า Ultrasonic Sensor หรือโมดูลที่ส่งสัญญาณออกเป็นคลื่นอัลตราโซนิกซึ่งใช้คลื่นเสียงความถี่ประมาณ 40 กิโลเฮิรตซ์ โดยถูกส่งออกไป และเมื่อกระทบกับวัตถุจะสะท้อนกลับมายังตัวรับสัญญาณ เซ็นเซอร์ตัวนี้มีขาเชื่อมต่อ 4 ขา โดยมีขา VCC และขา ground ตามด้วยขา trig ทำหน้าที่ส่งสัญญาณ และขา Echo ที่มีหน้าที่สำหรับรับสัญญาณที่สะท้อนกลับเข้ามา ทฤษฎีจบแล้วไปเตรียมตัวสำหรับจำลองการใช้งานกัน โดยอุปกรณ์ตัวแรกที่ต้องใช้คือบอร์ด Uno 1 ตัว ต่อมาใช้โมดูล Ultrasonic รหัส HC-SR04 1 ตัว พร้อมกับแผงต่อวงจร 1 แผง ถ้าพร้อมกันแล้วไปทดลองต่อวงจรกันเลยดีกว่า เริ่มต้นด้วยการใช้งานบอร์ด Uno ร่วมกับแผงต่อวงจร แล้วเชื่อมต่อเซ็นเซอร์เข้ากับแผงต่อวงจรได้เลย ต่อมาเราจะทำการต่อขา VCC ของเซ็นเซอร์เข้ากับขา 5 โวลต์ของ Uno พร้อมทั้งต่อขา ground ของทั้งคู่เข้าด้วยกันเลย จากนั้นจะเหลือ 2 ขาที่ว่างอยู่ ให้เราต่อขา trig เข้ากับขาที่ 3 และต่อขา Echo เข้ากับขาที่ 2 ของบอร์ด Uno เท่านี้วงจรก็เป็นอันเสร็จสิ้น เราไปกันต่อในส่วนของโค้ดโปรแกรมกัน เริ่มต้นด้วยคำสั่ง define กำหนดให้ echo pin เชื่อมต่อเข้ากับขาที่ 2 และกำหนดให้ trig pin เชื่อมต่อเข้ากับขาที่ 3 ของบอร์ด Uno แล้วไปต่อกันใน void setup ใช้คำสั่ง serial begin กำหนดความเร็ว baud rate อยู่ที่ 9,600 บิตต่อวินาที แล้วใช้คำสั่ง pin mode กำหนดให้ echo pin เป็น input และกำหนดให้ trig pin เป็น output จากนั้นมาต่อใน void loop ใช้คำสั่ง digital write กำหนดให้ trig pin มีสถานะเป็น low หน่วงเวลาด้วย delay 2 มิลลิวินาที ใช้คำสั่ง digital write อีกครั้ง กำหนดให้ trig pin เปลี่ยนสถานะจาก low เป็น high หน่วงเวลา 1 มิลลิวินาที แล้วเปลี่ยนให้ trig pin มีสถานะเป็น low อีกครั้ง ในบรรทัดต่อมาสร้างตัวแปร int ตั้งชื่อว่า distance แล้วใช้คำสั่ง pulse in ตามด้วย echo pin กำหนดสถานะเป็น high ภายในวงเล็บ แล้วกำหนดให้ตัวแปร distance มีค่าเท่ากับ distance หารด้วย 58 แล้วใช้คำสั่ง serial print แสดงค่าจากตัวแปร distance และหน่วงเวลาด้วย delay 50 มิลลิวินาที เป็นอันจบโปรแกรม เมื่อเรากด Start Simulation จะทำให้เรามองเห็นค่าจากเซ็นเซอร์ที่บ่งบอกถึงระยะห่างของวัตถุภายใน Serial Monitor ซึ่งเราสามารถนำค่าที่ได้นี้ไปประยุกต์ใช้งานในโปรเจกต์ของตัวเอง ตัวอย่างเช่น ใช้ตรวจสอบระดับน้ำในถัง ประตูเปิดปิดอัตโนมัติ หรือหุ่นยนต์ที่สามารถหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ เป็นต้น เอาล่ะ จบเนื้อหาของเราใน EP นี้ หวังว่าทุกคนจะนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดใช้งานได้ในอนาคต ส่วนอุปกรณ์ตัวต่อไปจะเป็นอะไร ไว้มาหาคำตอบกันใน EP หน้า ไว้เจอกันใหม่